ทำแฟนคลับใจฟู ไมกี้ ปณิธาน นั่งสบตากระทบไหล่ในงาน FANSIGN Photobook MIKEY One Fine Day อบอุ่นไปทั้งตึกมาลีนนท์กับงานแฟนไซน์ครั้งแรกของหนุ่มสุดฮอตเจ้าเสน่ห์ ไมกี้ ปณิธาน ที่เสิร์ฟโมเมนต์น่ารักท่ามกลางบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยความรักในงาน FANSIGN PHOTOBOok MIKEY One Fine Day เปิดตัวตนของหนุ่มไมกี้ผ่านเซตภาพถ่ายวันสบายๆที่แจกเทความสดใสเป็นของขวัญให้แฟนคลับที่คอย support และสนับสนุนมากันมาตลอด โดยมีแฟนๆ มาร่วมในงานกันอย่างล้นหลามเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาณตึกมาลีนนท์ช่อง สาม นับเป็นโมเมนต์สุดประทับใจกับงาน FANSIGN Photobook MIKEY One Fine Day ที่เปิดงานมาก็จัดเต็มด้วยบิ๊กเซอร์ไพรส์จากคุณแม่ ถือเค้กวันเกิดจากคุณดิวปิ่นกมลมาลีนนท์ขึ้นอวยพร pre-birthday วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หกแปด พร้อมด้วยแฟนคลับที่ร่วมกันร้องเพลง Happy Birthday ให้อย่างอบอุ่นก่อนเริ่มงานแฟนไซแจกลายเซ็นพร้อมพูดคุยกับแฟนคลับอย่างใกล้ชิด งานนี้ไม่ได้ happy กับ photobook พร้อมลายเซ็นเท่านั้น รวมถึงยังได้ใกล้ชิดตักตวงความฟินกันไปแบบเต็มสูบ ด้วยเซอร์ไพรส์ที่เจ้าตัวเล่นกีตาร์ร้องเพลง เปลี่ยนเป็นรักและ It Had to Be You เรียกเสียงกรี๊ดลั่นชั้น อีกทั้งยังมีสุ่มแจกของรางวัล special อีกมากมาย ซึ่งงานนี้หนุ่มไมกี้ทุ่มสุดตัวเสิร์ฟความสุขให้ได้ฟินกันแบบจุใจถึง ห้า ชั่วโมงเต็ม ซึ่งงานนี้ไมกี้เผยว่างานแฟนไซน์ครั้งแรกตื่นเต้นมาก ขึ้นเวทีมาปุ๊บคุณแม่มาเซอร์ไพรส์วันเกิดล่วงหน้าเลย เป็นบรรยากาศที่ดีมากครับ งานวันนี้อบอุ่นมากจริงๆต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่มาร่วมอยู่ในโมเมนต์ที่ดีด้วยกัน คอยสนับสนุนและอยู่ support กันมาตลอด photobook เล่มนี้ผมตั้งใจทำมากอยากให้แฟนๆ ได้รู้สึกเหมือนว่าได้ใกล้ชิดและรู้จักผมมากขึ้นด้วย mood tone ใน photobook เล่มนี้มีทั้งความอบอุ่น มีกลิ่นอายสไตล์ homey ที่ถ่ายทอดความเป็นตัวผมออกมาได้เยอะมาก หวังว่าทุกคนจะชอบและประทับใจกับ photobook เล่มนี้นะครับปณิธานบุตรแก้วมีชื่อจริงว่าไมเทโอดอร์พลัตเต้เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่กรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดน เป็นบุตรของเทโอดอร์กับชมพูนุชพลัตเต้ต่อมาย้ายมาประเทศไทยจังหวัดลำปางตอนอายุ สาม ปีเป็นลูกครึ่งไทยเยอรมันสามารถพูดได้สี่ภาษาคือภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาเยอรมัน และภาษาสวีเดนสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนอนุบาลลำปาง เขลางรัฐอนุสรณ์ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนลำปางกัลยาณีและสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตสาขาวิชาการสื่อสารการตลาดดิจิทัลและแบรนดิ้ง ด้วยเกรดเฉลี่ย สามจุดห้าหนึ่ง เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง แรกเริ่มเดิมทีนั้นปณิธานมีความสนใจในอาชีพหมอ แต่ภายหลังจากการลงแข่งภาษาอังกฤษทำให้เขามีความสนใจในด้านอาชีพครู ประกอบกับมารดาของเขาเคยประกอบอาชีพเป็นครู นั้นจึงทำให้เขามีความใฝ่ฝันที่จะเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ ก่อนจะหันเหเข้าสู่วงการบันเทิง ผมอยากเป็นครูเพราะว่าคุณแม่ก็เป็นครูมันเป็นอาชีพที่ได้ใช้ทักษะหลายด้าน ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ผมก็ยังให้คุณค่ากับอาชีพครู เพราะครูเป็นอาชีพที่ทรงคุณค่ามาก มันสามารถเปลี่ยนความคิดคนและสร้างบุคลากรที่ดีให้กับประเทศได้ ปณิธานกล่าว เขายังมีความสนใจทางด้านศิลปะทั้งการทำอาหาร การเล่นดนตรีการร้องเพลง ซึ่งเป็นงานอดิเรกรวมถึงศิลปะการแสดง